สวัสดีนะครับวัยรุ่นดาวนาเมก
วันนี้นะครับผมตามคำเรียกร้องพี่นะฮะก็จะพาคุณยายพี่ไปหนึ่งหนึ่งกับลูก้านะครับที่น้องๆขอมาเดี๋ยวตอนนี้พี่ก็บอกให้ไอ้เวฟนะครับผมหรือลูก้านะครับเข้า Discord มาแล้วเรียบร้อยลองไปฟังเสียงให้คุยกับยายพี่ดู
ลูก้าเดี๋ยวนี้เป็นเด็กดีขึ้นหรือยัง
<coughs> เป็นดีๆแล้วครับยายอันอันนี้ยายจะมาหนึ่งหนึ่งกับผมนี่ยายเตรียมใจเตรียมตัวแบบหัดปงฝีมงฝีมือมาหรือยังครับจะมาหนึ่งหนึ่งกับผมอะครับ
สภาพน้องน้องดูด้วยนะอันนี้ตัวตึงดาวนามิกนะครับเออ
อ๋อน่าจะซ้อมมาสักอาทิตย์หนึ่งนะค่อยมาหนึ่งหนึ่งกับผมละ อืมเพราะผมตึงเกินไง
อันนี้คือบอกเลยนะว่าพี่พี่ไม่ได้เล่นนะยายพี่เป็นคนเล่นนะน้อง
เอาได้ครับก็
ดูครับยายพี่เล่นในคอมด้วยดูดิ
เชดลูขอก็ขอตึงๆหน่อยนะครับให้ให้ตึงกว่าคนที่ชื่อแป๋มวัดดวงอะครับ
ไม่ได้ว่ะอันนี้เป็นอาจารย์พี่เลยนะน้องอืมพี่แบบอันนี้อันนี้อันนี้เป็นลูกศิษย์พี่เลยนะครับคนดูปั้นมากับมือนะ
อ๋อ อ๋อชนะสักหกศูนย์หกศูนย์แล้วกันนะไม่อันนี้เราจะว่าแบบรังแกอีกก็ต้องชนะประมาณแบบหกสี่อะไรเงี้ยนะน่าจะน่าจะได้อยู่นะ
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะแกล้งต่อให้ก่อนนะครับคนดู
แล้วนี้ยายนี้ตั้งไอวอลเป็นยังครับให้สอนให้ให้ผมสอนได้เปล่ามาดิยายดันมาดิยาย <coughs> มาดิ ป้อง เอ๋ยายแต่งตัวผู้หญิงได้ป่ะ ชุดนักโทษได้ป่ะมา มาดิ ป้อง อุ้ยทำไมทำไมยายยายเดินแบบนั้นอะยายให้ผมเอาให้ไหมอะ
นี่ตั้ง
อุ้ย อ้าวยายตายวอลไหมยาย โอ้โห คนดูจะว่าผมคนดูจะว่าผมรังแกยายไหมนี่ขอตึงๆหน่อยครับไหนบอกว่าเป็นปรมาจารย์อะไรอ่ะ
ลูก้าทำไมยังปากดีเหมือนเดิมเลย
อุ้ย <laughs> ขอขอนะครับขอนะครับขอนะครับ ผมผมจะเป็นเด็กดีครับยายผมจะเป็นเด็กดีครับมาผมเอาจริงเลยนะผมผมจะไม่อ่อนให้ยายแล้วนะครับผมจะเอาจริงเลยนะคือผมจะปิดฉากยายแล้วนะ
ลูก้าเดี๋ยวนี้เลิกทำสูตรยัง
เลิกเลิกซ้ำแล้วครับยายผมเป็นเด็กดีขึ้นเยอะเลยอะ มา อุ้ยขอโทษครับยายอ๋อมาล็อกมาล็อกมาล็อก
โอเคนะครับคนดูเดี๋ยวเกมต่อไปพี่จะเริ่มเอาจริงขึ้นแล้วนะครับน้องๆพี่จะเริ่มแบบให้แบบยิงเบ้อๆแล้วนะทีนี้
เกมนี้ยายจะเอาจริงแล้วนะหลานชาย
ได้ครับยายขอขอให้ตึงๆแล้วกันนะครับผมจะรอดูฝีมงฝีมือจะมีหรือเปล่านั่นน่ะดูทรงมาลูก้าไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับขอแค่ยายยิงหัวผมได้สักหัวหนึ่งก็น่าจะเป็นบุญผมแล้วนะ ดันมาเลยยาย ผมเบอร์นะ อ้าอ้า อ้ายายไปออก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 ไปเปิดสคริปต์ไหมนี่เอ้า
ยายใช้แต่สีมือไม่รู้จักสคริปต์
เวอร์อย่างเวอร์อย่างกับโปอ่ะไม่ไม่ใช่ละผมว่าไม่ไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ นี่นี่ยายไปเรียกใครไม่ได้ให้หรือเปล่าครับเออ
ยายฝึกเล่นมาได้สัปดาห์กว่าๆแล้ว
เวอร์อย่างเวอร์สัปดาห์เองเดียวสัปดาห์กว่าๆเองหรอผมผมนี่ได้มาเป็นแบบประมาณห้าร้อยปีอะยังยังไม่เก่งเท่ายายเลยอะ
โอ้ยลูก้าน้องก็กระจอกเกินคือยายพี่แบบเพิ่งจะจับคอมเพิ่งเพิ่งจะเปิดคอมเป็นสัปดาห์เดียวนะยังเล่น Free Fire ตึงเหมือนเองเลยนะน้อง
อ๋อก็ก็มาก็มาได้ผมจะเอากี่ละมามาดิ มา ก็มาอุ๊ มายาย อย่าหาอย่าหาว่าหลานคนนี้ไม่เตือนนะยายมา มาเล่นเล่นมันดูรุ่นนะอ่ะ นี่คือลูก้าตัวตึงตัวแบก
อุ้ย
มา เอามาดิ เจ็บนะนั่นน่ะดูทรง โอ้โหยายเหนื่อยวัดไม่นี่ยายวัดวัดจัดเลยอ่ะอยู่ไหนอ่ะเอายายหายเอาเอาเอาแล้วยิงหลังเอาแล้วยิงหลังเอาเอา
First blood.
นี่ยายหายตัวไหมนี่
เล่นดีแล้วนะ แต่ยังฝีมือไม่เท่ายาย
ก็ก็ขอโทษได้ไหมล่ะครับก็เพราะผมแบบยังเป็นเด็กเด็กหัดอ่อนให้อ่อนหัดไงเออ แต่ก็ยายก็มีฝีมือนะแต่แต่แต่เทียบไม่ติดผมอ่ะ
ยายเห็นลูก้าพูดเยอะตั้งแต่มาแล้วยังไม่เห็นฝีมือเลย
เฮ้ยยายยายพูดเกินไปโอ้ดูดูดิ ยายก็พูดกับลูก้าเกินไปแต่ลูก้ามีหัวใจนะยายมา มา ยาย นี่มาดิ ก็ ผมว่าผมแค่เอาหมัดผมต่อยผมก็ชนะยายแล้วนะจริงๆอ่ะ น่ะ เปิดหัวหนึ่งนัดน่ะเปิดหัวอีกหนึ่งนัด น่ะ เออเออเออจะยาย ขอปัญญาก่อนยายขอปัญญาก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆยายยายยายเออเอายายอ๋อยาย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 ไม่ตั้งยายไม่ตั้งให้บอลเลยเหรอเอามาดิมาดิจะวัดกันเหรอยาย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 อืมอืมอืมผมนี่คือนักมวยไอแชมป์อบตแห่งอ๋อ
First blood.
อ้าวแล้วต่อยโดนได้ไง
หมัดเปล่ายังแพ้ยายพูดดีๆหน่อยเดี๋ยวเจอแซ่
เฮ้ยยายยายก็พูดก็โหดเกินไปคงเกินไป
เด็กอะไรอ่ะยายเห็นในคลิปแก่แล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาพูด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 แรงเกินโอ้
เออ เออใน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  stream ก็ยังไม่ใช่เด็กนะเออ
อาโอ้แรงเกินรับไม่ได้ว่ะขึ้นเลยขึ้นเลยยายมายายมาเลยยายมาเลยยายมารับผมกราบเลยยายยายยาย มาก็มาอันนี้คือผมอ่อนให้เลยนะยายผมเล่นก๊อกสิบแปด เนี่ยมาดิ มาดิมาดิ
เอาดิ
เออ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 เอาบักไอ้วอ
ตัวติดอะไรอะตัวติดอะไรอะ
ยาย ยายผมบักไอ้วออ้าวแล้วยายยิงดิ
พูดดีๆหน่อยแล้วยายจะปล่อยไป
โอ้ยายครับปล่อยผมนะครับผมจะได้เป็นพันยาครับยายยายคนสวยครับปล่อยผมนะครับยาย
เข้าเรียนหน่อยนะอย่าโดดเรียนหน่อยอย่าโดดเรียนบ่อย
ผมไม่เคยโดนครับผมจะเป็นเด็กดีครับยายปล่อยผมไปนะครับ
ยายเห็นไปโรงเรียนนะไม่ตั้งใจเรียนไปหาแต่ผู้สาวหรือเปล่า
ไม่มีผู้สาวครับลูก้าโสดครับยายยายยายเข้าใจผิดหรอยายยายยายมั่วแล้วนั่นน่ะ
เอาน้องน้องโกหกผู้ใหญ่มันไม่ถูกต้องอะน้อง
อ้าวผมตายวงเอายายโอ้ยายใจร้ายเกินผมจะหัวทุกกำแพงตาย
โกน้องโกหกผู้ใหญ่มันไม่ดีนะเออ
ไม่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 โกหกครับอันนี้คือความจริงโอ้ยายใจร้ายจะร้องไห้ผมจะไม่อ่อนให้แล้วนะเมื่อกี้คือเห็นแบบมีคนเด้งแชทมาบอกเอาอ่อนให้ยายหน่อยนะถ้ายายแพ้ยายจะเสียหน้าคนดูเกินไปน่ะ
เอ
มา
อจ้าคนดูรอดูนะครับผมเป็นการหนึ่งหนึ่งระหว่างยายของแป๋มวัดดวงปะทะกับลูก้าช่องเว็บยืนหนึ่งนะครับน้องๆ
มา ยิงยิงผมทันหรือเปล่ายายสายตาดีไหมนะหน้ายายยิงผมทันไหมครับผมพิ้วนะ พิ้วไวดังสายน้ำ โอ้อุ้ยอุ้ยยายบนหัว ไม่พันยาครับทำไมอ่ะก็คนมันตึงอ่ะ อ้าว
First blood.
โอ้ยายอัดตัว ยายโอ้เกมยิงหัวนะครับ
รู้จัก รู้จักราชินีอัดตัวไหม
รู้จักยายราชินีอัดตัวไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีราชินีอัดตัวแล้วหรอ
อยากให้ยายเล่นปืนไหนเดี๋ยวยายต่อให้
ไม่ไม่ไม่ต้องต่อให้นะครับผมว่าเอาเอาแบบพวก ยู เอ็ม พง ยู เอ็ม พี มายิงผมผมก็ไม่ตายนะคือผมอมตะทำไมอะยาย
ต้องเจอปืนนี้ครับคนดูรอดูเลยเกมเนี้ย
ยายเก็บนั่นนั่นโอ้โอ้อ้าวปวดหัว
อุ้ยไม่แข่ง
ใจเย็นยายใจเย็นยายยายยายใจเย็นยายอย่าเจาะไอ้บอลนะยาย
ยายจอ
เดี๋ยวยายเจาะไอวอไปหาโดดโดดเรียนก็แล้วกัน
ไอ้ยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นผมขอปัญญาก่อนครับ เอาเอาเอาแล้วใจบอลเอาเอายายยายทำอย่างนี้ไม่ได้นะยาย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  โอ้สภาพ โอ้ สภาพ ไม่เป็นไรถือว่าอ่อนให้เลยละกันอืม
ก็เล่นดีแล้วนะหมายถึงปากนะดี
โอ้อย่างแรงอ่ะคนดูรับไม่ได้
เดี๋ยวต่อไปนะครับผมไอ้ลูก้ามันบอกว่าจะไปไอ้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 เอาไปเอายายเองมาเจอยายพี่ใช่ไหมน้อง
อ้าวก็มาดีก็ยายผมก็ยายผมเหมือนโนหนึ่งอะสารคามรู้จักหรือเปล่าอ่ะ
เออแต่ต่อไปพี่คงแบบไม่ได้ทำคลิปกับคุณยายพี่แล้วนะครับเพราะว่าพี่พี่จะย้ายบ้านไปอยู่ดูไบอ่ะคงแบบไม่ได้เจอคุณยายแล้วอ่ะน้องเอ้ยเออ พี่ก็เลยพาคุณยายมาออกคลิปกับเองอ่ะคลิปสุดท้ายแล้วเนี่ยคลิปเนี้ยเออ
อ๋อ อ๋อ
ก็ฝากคนดูรอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะครับว่าพี่จะทำคลิปกับยายอีกทีเมื่อไหร่นะครับน้องฝากกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณหนึ่งล้านซับช่องแป๋มวัดดวงด้วยนะคะ
เจอกันครับผมวัยรุ่นดาวนามิก
ฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผี